บทที่14บสี่ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวัสินีถูเปคันเลโพธิคัเลตะห,หิงตะหิงตาธรรมะธาเนนะวันเตปุชิตาโสถิงโกกโลนเตทาวิหารมันทะเลเถระจมัมมะชานวากาจัพิกโวสารมิกาธานปฏิอุปสกาคามาจัเทสานิขามาจัอิสลาสัมปณะนะ ปูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผุ้ชาเยปิจะอันทัสัมภาวะสังเสรชะตาอาัถโบปปาติกานิยานิกังธรรมะลังปฏิจัจเตสัพเพปิทุคษสะกาลนตุสักยังถาตุจีลังสัตตังมมธรมโมธรรมัทราจัปุขราสังโคโหอตุสมัคโควะ อัายาจานะหิตตายาจะอมเหราขันตุสัทธรัรมโมสัมเพปปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปะปุญญามะธรรมเมอริยปะเวทิตาปะ,ะเวทิเตสัมปันนาโหตุสัพเพปปิปานิโนพุทธศาส,สเสนสม,มาทารังประเวนฉันโตกาเลนเทโวประวัตสตุวุธิภาวยะสัตตานังสามมิทยัง เนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจังรักขันตีปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชานโนปะชังรักขันตุสัพพทาบทที่ 15. บห้าเทวุยยะโยชนะคาถาทุกขปะตาจะนิทุกขาพยาปะตาจะนิพระยาโสกับปะตาจะนิสโสกาหัตุสัเพปีปานิโนโเอตวาตาจะอัมเหหิพระวตัง ปัญญสัพปทางสัพเพเทวานุโมทตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัพทายะษสีหลังลักขันตุสัพพาภาวะแลนะอิพิราตาโหตุฆัจขันต,นตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระัปตาปเตกนันต่ยังพระหลังอรหันตานันต,ตเตเจนะละขังพันธมิตรสัพพโส <c oughs> บทที่16สุมังคระกฐาโหตุสัพพังสุมังคะลังลักขันตุ สัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุปาเวนะโสตโหตุนิลันตะลังหตุสพังสุมังคาลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุปาเวนะโสตโหตุนิลันตะลังหตุสพังสุมังค้าลังละขัน şey ตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุปาเวนะโสตโหตุนิลันตะลังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานด้วยอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสัทธายาบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทเวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดมนต์สัทธายายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยาติสิติเดียญยาติสิติเดียญวหาโกหกสปแปแต่ต่อจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอินสาธุสาธุสาธุ